สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ JOKER นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามและสั่นกระดิ่งแฟนเพจช่อง KALON ของเราไว้ด้วยนะครับช่องนี้เป็นช่องสำรองนะครับ ช่องนี้จะลงค่าย JOKER เป็นหลักนะครับผมโปรโมชั่นเว็บเรานะครับสมัครสมาชิกรับโบนัส ฟรี 100% สูงสุด300 บาทฝาก300รับ600แนะนำเพื่อนรับโบนัส 20% ของยอดฝากแรกของเพื่อนคืนยอดเสีย 4% คืนทุกวันหลังเที่ยงคืน เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมโรม่าอีกแล้วฮะใครอยากเล่นก็ตามลิงก์ไลน์แอด ที่ขึ้นข้างท้ายได้เลยนะครับผม นี่ก็ มาเริ่มที่ bet 150เลยแล้วกันครับกดเทอร์โบได้ฮะ มาเริ่มเล่นกันเลยฮะ เดี๋ยวมาดูวันนี้หน่อยวันนี้จะกินดีเปล่า สวยครับวันนี้เปิดฟอร์ได้ดี เสียดายวะ ไม่ได้ สวยครับ ไป นี่มีทุน1,800นะไปดูกัน มาสิครับสวยครับลูก ค่ายเรานะฮะเว็บเรานะครับผมไม่มีล็อกยูทผู้เล่นนะ ผมบอกเลยฮะ เล่นได้แล้วแต่ดวงเลยครับผม นะฮะ ใครอยากเล่นก็เชิญตาม เฮียมาได้เลยฮะสวยครับ สวยครับ จะว้าวไหม สวย โอ้โห เสีย 2,000 แล้วฮะ สวยไหมลูกไม่สวยแล้ว สวยไหมลูกมา สวย สวยลูก วันนี้ยังไม่แตกเลยว่ะยังไม่มีช็อตแตกใหญ่ๆเลยนะเพื่อน สวยครับ สวยครับมา โอ้โห ไม่มีอะไรดีเลยเว้ยวันนี้เว้ยยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ สวย สวยไหม สวยไหม โอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยสวยไหม สวยไหมลูก โอ้ my god สวย แล้วไงต่อโอ้โหเละนี่เละ อย่างนี้เละเสีย 3,000 แล้วครับ สวย แจกเฮียไหมวันนี้หรือว่าจะให้เฮียแจก สวยลูก สวยครับ สวยลูก โอ้ยเฮ้ยเละครับวันนี้ สวย ยังไงเนี่ย เกมนี้อยู่ในค่ายJOKERนะครับผมใครอยากเล่นก็โหลดเข้ามาเลยนะครับ สมัครเล่นได้เลยครับ สมัครง่ายถอนไวครับ คืนยอดเสีย 4% คืนทุกวันหลังเที่ยงคืนนะฮะ สวยงาม มาไงรถก่อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวทานไม่อยู่ ขอเหลือก่อนขอเหลือแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเริ่มที่75นะครับเพื่อน ในเว็บเรามีหลายเกมนะครับผม สล็อตบาคาร่าอะไรพวกนี้มีหมดนะยิงปงยิงปลานะครับ ดูว่าเปลี่ยนแล้วจะดีขึ้นไหม เมื่อกี้ไม่ work ฮะโดนไป 4,000 สวยครับ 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 มาลองเปลี่ยนดิวันนี้รู้สึกไม่แตกเลยนะเพื่อนๆครับ แตกยากซะด้วยแตกยากซะด้วย สวย สวย ไม่ได้โล่ สวยครับ สวย เห็นแล้วกัดฟันแล้วเนี้ย กัดฟันเลย กัดฟันเลยครับ สวย สวยครับ สวยครับ อ๋อเงี้ยกัดฟันเลยเพื่อน สวย สวย สวยจริง สวย โอ้ตายแล้วไม่เข้า free spin เลย วันนี้รู้สึกโลบ้าไม่ได้กินเลย กินยากกินยาก สวยครับ ยังไงอะค้างโลมาค้างเฉย สวยครับ ยังไงโลก โดนจะแปะโดนนะโดนนะจะ 8,000 แล้วครับ โดนนี้ลง 6,000 แล้วฮะ สวย ได้คืนหน่อย สวยยังไง โอ้ยสวย สวยสวย ดีครับ ลบอยู่ฮะไก่ 5,500 สวย โอ้ สวย สวยครับ องุ่นมา มาโลมา เอ้าไม่ได้โล สวยครับ สวย สวย ไม่เข้าเลยวันนี้ สวย สวย ยังไงวะเนี่ย ออกแบบนี้วันนี้เหมือนไม่ใช่วันของเราสวย วันนี้ไม่สวยเลยเพื่อนสวยไหม ไม่ค่อยสวยฮะวันนี้ไม่บวกเลยฮะ นี่ทุนจากเมื่อวานนะครับผมยังไม่ได้ถอนนะฮะ แย่เลยฮะ แย่เลยสวย อันนี้แย่จริงครับ สวยครับ แย่จริงแย่จังฮะสวย สวยครับ อ้าวมาโอ้โหตรงนี้น่าเป็นแจกัน สวยไหม ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วฮะโอ้โดนยาวเลยแม่สาวน้อย สวยครับ ยังไงครับยังไงครับ โอ้ใส่จะเละเพื่อน มา โอ้พระเจ้าจอร์จ วันนี้ต้องรีบไหวตัวครับโอ้ยอย่าแย่เลยเนี่ย โอ้โห ถือว่าเอาแค่ถึง10,000พอครับเพื่อนโอ้ถ้าไม่บวกคืนก็พักฮะ เก็บทุนไว้ต่อวันนี้ฮะ โอ้ตายเลยอย่างนี้ วันนี้ไม่มาครับเพื่อนๆ ต้องยอมรับฮะวันนี้ไม่มาจริงครับพรุ่งนี้เอาใหม่นะครับเราจะไม่ฝืนฮะ ถ้าฝืนได้เละครับ ถ้าฝืนได้เละแน่นอนนะเพื่อน ยังไงครับมายังไงสู้ต่อไปทาเคชิมามงกุฎไม่ได้ มาสักอะไรดี20ไม้พอ แต่พอกดออโต้แล้วเป็นยังไงล่ะวันนี้ กดอะไรก็เหมือนกัน ยังไงฮะนี้เละไหมเละไหม เละไหม อะไรก็เละฮะวันนี้อะไรก็ไม่ดีไปหมดอะวันนี้ อะไรก็ไม่ดีครับ สวยไหม ได้ไม้นี้มาช่วยครับ ได้ไม้นี้มาช่วยนะเพื่อน สวย มาเว้ยสวยไหม ได้ไม้นี้มาช่วยครับเพื่อน สวย กำลังมาเลยตอนนี้ สวย มาผิดจังหวะไปหน่อยสวย สวย สวยครับ มาสุดท้าย สวยครับ แถมว่าแถมสองไม้สองไม้แล้วกัน สวยครับ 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 โอเคฮะใครอยากเล่นก็ตามลิงก์ไลน์แอดที่ขึ้นข้างท้ายได้เลยนะหรือว่าลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ลบ 6,000 ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามทุนกันต่อนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมฮะฝากกดติดตามและกดถูกใจและสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องเราไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ